สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Jane Love My Master กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเจน จะพูดในเรื่องของความรักนะคะ ความรักระยะทางไกลกับหนุ่มๆต่างชาติ แต่หากถ้าใครนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วต้องเลี้ยงลูกเอง สอนลูกเองในช่วงสภาวะโควิดแบบนี้นะคะ และอยากรู้นะคะ วิธีการเทคนิคหรือแม้กระทั่งอยากจะติดตามผลงานของน้อง tongja นะคะ ก็สามารถติดตามเจนกับน้อง tongja ได้ที่ Facebook นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ และคุณก็สามารถนำไปปรับใช้กับลูกของคุณได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ความรู้สึกเหงาค่ะเพื่อนๆ เราจะมาพูดกันในเรื่องของความรู้สึกเหงา เรามีวิธีการอย่างไรนะคะ และส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครนะคะที่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเมื่อคุณเจอคนที่ใช่แล้วคุณต้องการย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ความรู้สึกนี้ค่ะ คุณต้องเจอกับมันแน่นอนค่ะ แล้วเมื่อคุณเตรียมพร้อม แล้วเมื่อคุณฝึกฝนนะคะ วันหนึ่งเมื่อคุณอยู่สถานการณ์ตรงนั้น คุณก็จะรับมือกับความรู้สึกนี้ได้ค่ะเพื่อนๆ ความรู้สึกเหงาเนี่ยทุกคนนะคะ เคยเป็นเคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นบ่อยด้วยซ้ำไปนะคะ มันก็เกิดจากหลายๆปัจจัยนะคะเพื่อนๆ หลายๆปัจจัยมีผลต่อความรู้สึกของเรานะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ หากถ้าเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นนะคะ ก็อย่าปล่อยให้เกิดขึ้นนานนะคะ มันมีผลต่อความคิดของคุณค่ะ นอกจากมีผลต่อความคิดแล้ว มันก็มีผลต่อพฤติกรรม แล้วก็ส่งผลถึงความสัมพันธ์และคนรอบข้างด้วยนะคะ วันนี้ค่ะที่เจนนำมาฝากมันก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ สองวิธี ฟังดูแล้วอาจจะเป็นอะไรที่ง่าย แต่ การที่เราจะเปลี่ยนนะคะ จากโลกภายใน เปลี่ยนนิสัยมันต้องใช้เวลานะคะ แต่เจนเชื่อนะคะ หากถ้าคุณเปลี่ยนจากโลกภายในได้แล้วนะคะ คุณ จะไปเพิ่มทักษะ หรือคุณจะไปเรียนรู้วิธีการอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะสิ่งเหล่านั้นเราเพียงแค่อาศัยความเข้าใจนะคะ อาศัยความรู้ทางด้านนั้นเฉพาะนะคะ เราก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ โลกภายในของคุณนะคะ การที่จะเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ การที่จะเปลี่ยนจากโลกภายในเนี่ยนะคะ มันต้องใช้อาศัยเวลาและความมีวินัยในการฝึกในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อนๆ สำหรับสองวิธีนะคะที่เจนำมาฝากวันนี้นะคะ เป็นวิธีเบื้องต้นนะคะ ในการที่จะทำให้ความเหงาของคุณเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แต่หากใครนะคะที่ต้องการที่จะลงลึกนะคะแล้วก็ต้องการจะดีลกับความรู้สึกต่างๆที่ตัวคุณเผชิญอยู่ แล้วต้องการเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองสักทีหนึ่งให้เป็นคนใหม่นะคะ เจนก็มีสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือ Audio Book นะคะ รวมถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยหากใครที่มีปัญหากับลูกของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่ง วิธีการทำอย่างไรนะคะ ให้ตัวเรานะคะดีขึ้นนะคะ ให้ตัวเราเจอคนที่ใช่ เจนก็มีสื่อพวกนี้นะคะ หากถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ การที่เราเสพสื่อดีๆนะคะ มันก็จะมีผลต่อความคิดของเรานะคะ ทันทีที่คุณเปลี่ยนวิธีคิด วิธีคิดเปลี่ยนเมื่อไหร่นะคะ ชีวิตคุณก็เปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ สองวิธีนะคะ วันนี้ที่เจนนำมาฝากวิธีแรกเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือว่าให้คุณอยู่กับความฝันค่ะ อยู่กับความฝัน อยู่กับเป้าหมาย ถึงแม้วันหนึ่งเมื่อคุณเจอคนที่ใช่แล้ว คุณย้ายครอบครัวแล้ว คุณย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ เจนเชื่อนะคะ คุณต้องมีเป้าหมายต่อไป คุณต้องมีความฝันสเต็ปถัดไป ให้คุณอยู่กับความฝันค่ะเพื่อนๆ เมื่อคุณอยู่กับความฝัน อยู่กับเป้าหมาย คุณจะมีพลังกับตรงนั้น ความรู้สึกเหงามันจะลดลงค่ะเพื่อนๆ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คือว่าให้คุณโฟกัส ที่ปัจจุบัน คือฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันในสิ่งที่คุณทำอยู่ ซึ่งข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมันจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกันนะคะ การที่เราฝึกให้ใจเรานะคะ จดจ่อหรืออยู่กับสิ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันทำให้ความเหงาของคุณนะคะ ไม่มี มีน้อยลงนะคะเพื่อนๆ ความเหงามันก็คือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึก หวงหวงนะคะ รู้สึก feel bad รู้สึก ไม่มีความสุข รู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่า ก็อาจจะเกิดจากบางครั้งคุณไปคิดถึงอดีต บางครั้งคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือบางครั้งคุณกังวลในอนาคต ความรู้สึกหรือปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้คุณเกิดความรู้สึกเหงา แต่ถ้าคุณพยายามฝึกให้ตัวคุณเองอยู่กับปัจจุบัน มันก็จะลดความรู้สึกนี้ลงได้นะคะเพื่อนๆ ลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะ คงต้องให้เวลานะคะในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็นิสัย แต่เมื่อใดนะคะเพื่อนๆ เมื่อคุณทำมันแล้ว และคุณเปลี่ยนมันแล้วนะคะ คุณจะไม่ถอยหลังค่ะ คุณมีจะแต่จะเดินหน้านะคะ แล้วคุณก็จะพัฒนาตัวคุณให้ดีขึ้นไปจากเดิมนะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ทำความฝันของคุณให้สำเร็จนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ